ค่ะจริงๆร่างพรบนี้มันมีอะไรที่ถ้าพูด อย่างไม่มีอคติไม่มีส่วนได้เสียอะไรก็คือมีช่องโหว่ที่เปิดช่องให้ในอนาคตอาจเกิดการทุจริตเชิงนโยบายได้นะคะค่อนข้างมาก
อืม ครับ
คราวนี้ขอไปที่มาตรา 6 ตามร่างพรบนี้นะ
มาตรา 6
ค่ะ ก็จะให้อำนาจกับคณะกรรมการนโยบายว่าเป็นใครก็จะมีการระบุคณะกรรมการนโยบายเนี่ยมีคนที่นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานเนี่ยก็คือนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีรองนายกรัฐมนตรีเป็นรองประธานหลังจากนั้นก็มีคณะกรรมการอีก9คนนะซึ่งก็ประกอบด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวอะไรก็ว่าไปแล้วก็อีก
อ๋อ ใช่ใช่ โน่นนี่นั่น
แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการรวมกันแล้วเนี่ย9คนอันนี้คือคณะกรรมการนโยบายนะคะ
ครับ
คราวนี้ไปที่มาตรา 11 มาตรา 11 เนี่ยจะให้ อำนาจกับคณะกรรมการนโยบายไว้ค่อนข้างเกือบทุกเรื่อง
อืม อืม
แต่อันนี้ขอหยิบยกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือว่าในมาตรา 11 วงเล็บ 5 ค่ะ
ครับ
มาตรา 11 วงเล็บ 5 เนี่ยบอกว่าให้คณะกรรมการนโยบายเสนอแนะอัตราภาษีที่เหมาะสม
อ่า วงเล็บ5นะ
ค่ะให้ต่อคณะรัฐมนตรี แต่คราวนี้น่าสนใจค่ะท่านสำราญก็คือว่า คนที่นั่งหัวโต๊ะคณะกรรมการนโยบายเนี่ยก็คือนายกรัฐมนตรี
ใช่
แล้วก็พร้อมด้วยรัฐมนตรีอีกส่วนหนึ่งกับหัวหน้าส่วนราชการซึ่งก็อยู่ใต้บังคับบัญชาของรัฐบาล
ใช่
<laughs> แล้วคราวนี้ ก็ให้เสนอแนะคือตัวเองนั่งหัวโต๊ะในคณะกรรมการนโยบายแล้วก็ให้เสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีก็นั่งหัวโต๊ะ
อืม
อีกคราวนี้มันก็เลยเป็นประเด็นว่าการที่ร่างพรบดังกล่าวเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยมันต้องระบุให้ชัดเจนว่าจะมีภาษีตัวไหนบ้าง
อืมอืมอืม
ที่จะเก็บจากธุรกิจคาสิโนที่จะมาประกอบการในประเทศ
ครับ
นะคะเพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยมันจะมีหลายตัวมากนะว่ามีภาษีนี่นี่เก็บที่อัตราเท่าใดแต่การที่ไม่ระบุให้ชัดเจนมันก็สุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยงยังไงคะก็คือว่าอ้าวต่อไปในอนาคตถ้าคณะกรรมการนโยบายบอกว่า เฮ้ยเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อให้ธุรกิจคาสิโนเนี่ยสามารถดำเนินต่อไปได้เพื่อดึงดูดนักลงทุนให้เขาอยู่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องเก็บเลยดีไหม ศูนย์เลย
อ่า
<laughs> แล้วแบบนี้หมายความว่ายังไงคะก็หมายความว่าการที่ธุรกิจผู้ประกอบการคาสิโนเนี่ย
อืมอืม
มาทำกำไรมหาศาลในประเทศของเราแล้วอะไรคือสิ่งที่ประเทศจะได้ในลักษณะที่เป็นรายได้จากภาษี
เอาว่าไม่มีหลักประกันตามนี้ใช่ไหม
ไม่มีเลยค่ะ
อ่า
ซึ่งถ้าไปดูเนี่ยอย่างดิฉันเนี่ยไปดูกฎหมาย ของประเทศออสเตรเลีย
อ๋อ
เกี่ยวกับเรื่องพวกคาสิโนพวกนี้นะคะเขาจะกำหนดยิบย่อยมากเลยแล้วกำหนดชัดเจน ต้องมีภาษีตัวนี้ภาษีตัวนี้ตัวนี้ อันนี้ก็เลย อันนี้แค่ประเด็นแรก
แค่ตัวอย่างเดียวนะ
ค่ะแค่มาตรา 5คราวนี้ขออีกมาตราหนึ่งได้ไหมคะ
อ่า ได้ครับ
ก็คือที่มาตรา 11 ค่ะ
วงเล็บ
มาตรา 11 วงเล็บ
วงเล็บ11
11 อันนี้
กำหนดวิธีการลงทะเบียนและอัตราค่าธรรมเนียมของผู้มีสัญชาติไทย
ค่ะ
ที่จะเข้าสถานประกอบการคาสิโน แต่ต้องไม่เกินอัตราตามบัญชีแนบท้ายของพรบนี้แปลว่า
ค่ะ ก็แต่บัญชีแนบท้ายเนี่ยเขากำหนดอยู่ที่ 5,000 บาท
อ๋อ
คราวนี้เวลาคนอ่านเนี่ย ก็จะไปบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเห็นไหมเขาต้องการที่ป้องกันเยาวชนป้องกันกลุ่มที่มีรายได้น้อยไม่ให้เข้าคาสิโนนะเขากำหนด 5,000 บาทจะไม่มีใครเข้าหรอกกลุ่มเปราะบาง แต่คราวนี้ถ้าอ่านที่มาตรา 11 วงเล็บ 11 ก็จะเห็นได้ว่า เขาบอกว่าให้คณะกรรมการนโยบายเนี่ยกำหนด
อืม
แต่ว่ากำหนดเท่าไหร่ก็ได้แต่ไม่เกิน ตามแนบท้ายรายละเอียดตามแนบท้ายก็คือ
ตามแนบท้าย
5,000 บาท
5,000 บาท
ความหมายก็คือไม่เก็บเลยก็ได้0 บาทก็ได้50 บาทก็ได้
อ๋อ
1,000 บาทก็ได้เท่าไหร่ก็ได้จนถึง 5,000 บาท
อืมอืมอืม
คราวนี้มันก็เลยเป็นประเด็นว่าพรบนี้กำหนดแบบนี้ มันมีความย้อนแย้งในตัวเองค่ะย้อนแย้งในตัวเองยังไงตอนแรกบอกว่า จะมี Entertainment Complex ที่มีคาสิโนถูกกฎหมายเนี่ยจะเลียนแบบสิงคโปร์
อืม
สิงคโปร์เนี่ยเลียนแบบมาเลยเขาเก็บเท่าไหร่นะในปัจจุบันสิงคโปร์นะคะ เพื่อ อย่างนายกรัฐมนตรีลีเซนลุงค่ะในปี 2005 เนี่ยบอกชัดเจนว่า
ครับ
ต่อให้ สิงคโปร์เนี่ยจะมี Entertainment Complex ซึ่งมีคาสิโนถูกกฎหมาย แต่รัฐบาลต้องมีมาตรการที่รัดกุม
อืม
เพื่อไม่ให้ชาวสิงคโปร์ติดการพนัน
อืม
คราวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีมาตรการที่เคร่งครัดกลไกของรัฐนะคะเช่น ถ้าเป็นเรื่อง entrance fee ก็คือค่าเข้า เขาเก็บต่อครั้งนะคะอยู่ที่ชาวสิงคโปร์เนี่ยจะต้องจ่ายอยู่ที่150ดอลลาร์สิงคโปร์
อืม
ถ้าเป็นรายปีอยู่ที่ 3,000 ดอลลาร์สิงคโปร์ คราวนี้ต่อครั้ง150ดอลลาร์สิงคโปร์คิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 4,000 บาท
ครับ
มันราคาแพงคนก็จะไม่อยากเข้า แต่คราวนี้มาดูของประเทศไทยบอกว่าจะทำ follow สิงคโปร์โมเดลก็หมายความว่าสมมติถ้าเก็บสัก 2,000 3,000 บาท คราวนี้ถามว่าถ้าเก็บ 2,000 ถึง 3,000 บาทเนี่ย คนไทยที่ปกติเล่นการพนันอยู่ที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าอยากแก้ไขปัญหาบ่อนผิดกฎหมาย เขาก็ไม่เข้าไปเล่นหรอกค่ะเพราะว่าเขาก็จะบอกว่าไงโอ้ตั้ง 2,000 3,000 ก็ไปเล่นบ่อนเถื่อนดีกว่า
อืม
จ่ายทำไม แต่ถ้า ต่อไปคณะกรรมการนโยบายบอกว่า เราเก็บ0 บาทไม่เก็บเลยเราเก็บ50 บาทละกัน
อืม
ก็หมายความว่ากลุ่มเปราะบางเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเยาวชน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนมีรายได้น้อยก็หมายความว่าไงคะ ก็เข้าได้หมดเลยในบ่อนถูกกฎหมาย
เข้าได้หมดเลย อืม
แล้วแบบนี้ก็หมายความว่าประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะ คนที่ปกติก็มีฐานะทางเศรษฐกิจที่ด้อยโอกาสอยู่แล้วจะสามารถหลุดพ้นจากความยากจนยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเองได้ยังไงถ้าชีวิตยังพัวพันกับ
อืม
การพนัน
อ่า